ตรงนี้ทางเข้านะครับ
ถนน5 เมตร
ถนนกว้าง5 เมตร ตรงนี้เป็นทางสาธารณะ
ครับ
อยู่แล้วใช่ไหมครับพ่อ
เป็นทางสาธารณะผมตัดอันนี้เป็นของแม่ยาย
อ๋อ ตัดแล้ว ครับคือตัดโอนเป็นสาธารณะไปเลย
ครับ
อืม
เข้าทางนี้ นี่แหละถึงแปลงนี่
อ๋อ
ตรงนี้จะ ทางที่จะไปออกที่นู่นก็คือเข้าไปนี้แล้วก็ไปออกนู่น
แล้วทีนี้พ่อจะตัดก็คือจะตัดแบ่งล็อกนี้
ตรงนี้ตัดไว้แล้วถนนจากนี้ไปถึงลำห้วยแล้วก็ข้ามลำห้วยออกทางนู้นเลย
ตัดถนนเข้าไปแล้ว อ๋อ
ตรงนี้40 คูณ 40ตรงนี้ก็คือไร่หนึ่ง
40 ไร่หนึ่ง40 คูณ 40 พอดีเลย
ครับ ไปถึงนู่น40 เมตรก็มีทางลงแม่น้ำโขง
อืมเป็นสวน
ตรงนี้ก็สุดลงแม่น้ำโขง5เมตร
มะขามเก่า
ส่วนมะขามเก่า
ตรงนู้นจะเป็นริมแม่น้ำใช่ไหมครับ
ก็ ริมน้ำโขงเลย
ของดีต้องอยู่ลึกๆหน่อย
นี่หมุดถนน
อ๋อครับ
ตรงนั้นไปโน่น5 เมตร
5 เมตรจากตรงนี้ถึงตรงนี้แล้วก็เป็นถนนซอยตรงนี้ไปหาเส้นนั้น เส้นนั้นก็จะลงแม่น้ำโขง
อ๋อ อืม
ไปยืนชมวิวตรง
พ่อบอกชัดๆเลยครับยังไงเป็นยังไงบอกในวิดีโอเลย
อ๋อ
เวลาลูกค้าจะ
ตรงนี้เป
ดูเขาจะได้เข้าใจ
็นที่ระหว่างลำห้วยกับแม่น้ำโขง
ครับ
ลำห้วยฝั่งโน้นเขาทำฟุตบาทขึ้นมาถึงลำห้วยแล้ว
ครับ
ปีนี้จะขึ้นจากฝั่งบ้านนี้มาชนกันที่ลำห้วย
ครับ ก็จะเป็นฟุตบาทริมโขงพอดี
จะเป็น ฟุตบาทริมโขง
ของส่วนราชการส่วนกลาง
คือทางรัฐบาลเป็นคนทำ
ครับอืม
เขาจะทำตลอดแนวแม่น้ำโขง
ครับที่ของเราที่เราจะขายนี่คือก็ติดเลยติดแม่น้ำโขงเลย
ก็ติดแม่น้ำโขงติดลำห้วย
ครับ
ติดถนนในหมู่บ้าน
ครับ
ก็มันออกหากันได้
ทางเข้าออกสะดวกสบาย
เข้าสองทางเลยเข้าทางนี้ออกทางนี้ได้
ครับ ครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นถนนมาลงโขง
อืม ครับ
ตัดไป5 เมตรก็มาลงตรงนี้อีก
ครับ
คือจะเปิดให้ลม
อืมอืม
ผ่าน สองเส้น
อืม
ปล่อยไปแล้ว
ที่ตรงนั้นอยู่ไร่หนึ่งนี่ในที่มันเป็นอย่างนี้ เราเดินทางลงมา
ค่ะพ่อ
ติดแม่น้ำโขง
อันนี้ท่านนะอันนี้นับแนวตะข่ายเนาะ คือแนวนี้
ครับผม
อ่ะพ่อบอกอธิบายเลยครับ
นี่
เราอยู่ตรงไหนตอนนี้
ตอนนี้เรายืนอยู่ตรงนี้
อ่า
นี่ลำห้วย
ครับ
นี่แม่น้ำโขง
ครับ
นี่ผมตัดถนนเส้นนี้ที่เราเดินมาก็ลงมาตรงนี้เลย
ครับ
ถนนเส้นที่สองลงมาตรงนี้
ครับ
ก็คือตรงนี้
อืม
เรายังเหลือตรงนี้1
อืม
ไร่และตรงนี้อีกสองไร่สองแปลงสองงาน ลำห้วยขึ้นมาตรงนี้
อืม
นี่ลำห้วยลำ
อ๋อมันจะมีลำห้วยแล้วลำห้วยอันนี้มันจะมีน้ำไหลผ่านตลอดไหมคะ
หน้าแล้งไม่มีตรงที่เราข้ามมาเมื่อกี้นี่แหละ
อ๋อ
อ๋อ
คือนี่ผมมาตรงนี้ผมจะข้าม วางบล็อกตรงนี้ก็จะมาออกที่เราจอดรถ
อืม
จะมีที่อยู่ตรงนี้กับตรงนี้จะทำตรงนี้จะทำเป็น สามล็อก นี่ตรงนี้ นี่คือจะมีนี่
ไหนตรงไหนที่ แม่น้ำโขงผ่านนะครับพ่อ
แม่น้ำโขงอยู่นี่แม่น้ำโขงอยู่นี่
ตรงนี้
แล้วแปลงไหนที่ขายที่มีแม่น้ำโขงผ่านที่ติด
นี่ตรงนี้นี่เขาเอาไปแล้ว
นี่สองแปลงนี้เขาเอาไปแล้ว
อันนี้
ตรงนี้
อ๋อ
แล้วอันนี้ละพ่อ
อันนี้
ตรงนี้ก็คือมุมนั้น
ติดห้วยเฉยๆใช่ไหม
อ๋อมุมนั้นยัง
ยัง นี่ลำห้วยนี่จะเข้ามาตรงนี้
อ๋อ
เข้ามาตรงนี้
อืม อืมก็จะเป็นแปลงที่ติดลำห้วย
แต่ที่ตรงนี้มันจะโล่งลำห้วยกว้างๆนี่ตรงนี้จะ ของเราหมด
แล้วตรงนี้ของใครคะ
ตรงนี้เป็นห้วย
เป็นห้วย
กว้างๆนี่
ความหมายก็คือว่ามีตรงนี้ของพ่อที่ยังว่างอยู่แต่ว่ามันก็จะมีลำห้วย
ตรงนี้สองล็อก ลำห้วย
แต่ว่าห้วยเนี่ยก็คือถ้าหน้าแล้งก็จะไม่เห็นน้ำ
ไม่มีค่ะ
แต่มันจะโล่งตรงนี้นี่ ถนนผมจะตัดออกมานี่
แล้วห้วยตรงนี้เนี่ยมันจะมีใครมาทำอะไรไหมพ่อถ้า
อืม
ไม่มี
สมมติคือความหมายคือถ้าสมมติจะทำอะไรแล้วหันหน้าไปตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นที่โล่ง
ที่โล่ง
ในอนาคตก็จะไม่มีใครทำอะไรเลย
ไม่มี นี่ปากห้วยมัน
อ
อ๋อ
กว้างนี่
ืม
แล้วแปลงที่ติดแม่น้ำโขงนี่คือปล่อยไปแล้ว
นี่ เขาปล่อย <laughs> เอาไปแล้ว
ผมนึกว่ายังอยู่
อันนี้เอาไปแล้ว
อืม
นี่ยังเหลือตรงนี้หนึ่งไร่
เดี๋ยวอันนี้หนึ่งไร่แล้วก็อันนี้สองงาน
อันนี้สองงานมันจะ
สองงานนี่
สองล็อกสองงาน
สองงานก็
งานละสองล็อก
ติดกัน งานละและล็อกละสองงานค่ะ
อ๋อล็อกละสอง
อ่า
ล็อกละ
งาน
อ่าค่ะ
สองงาน
ล็อกละสองงานก็เท่ากับสี่งาน
หนึ่งไร่ ค่ะ
ครึ่งไร่
คืออะไรแล้วตรงนี้คืออะไรพ่อ
อืม
ตรงนี้ที่เราจอดรถแล้วเราออกมาเรามาจอดรถตรงนี้
สี่งานสิเครื่องไร่ยังไดสี่งานมันก็
อ่าแล้วตรงนี้อันนี้ไม่มีอะไร
ไร่หนึ่งพอดีจ้ะ
ตรงนี้ทางจะไปออกตรงนี้เรามีที่อยู่ สองข้างเนี่ย ถนนจะไปออกที่เราจอดรถดู
อืม
คือผมจะทำเป็นสามล็อก
อืม
แต่ว่าประมาณ
ความหมายก็คือว่าอันในที่อันนี้ก็คือมีทางเข้าทางออกแน่นอนคือตรงนี้เข้าออกออกทางนี้ได้
ออกทางนี้ ได้
ไป
แล้วก็ออกทางนี้ก็ได้
ออกทางที่
ครับ
นี่ออกทางนี้ได้
เราจอดรถเมื่อกี้ข้างนอก
เมื่อกี้เราเดินเข้ามานี่เดินเข้ามาตรงนี้
ค่ะพ่อค่ะ อ๋อ ก็คือ มันก็จะได้วิวถ้าเกิดใครมอ
ลำห้วย
งลำห้วยอันนี้ก็จะได้วิวห้วย
ได้อยู่
ค่ะ
เนี่ยลมยังผ่านตลอดเนี่ยลำห้วยก้ว้างๆเนี่ย
แล ววิวห้วยอันเนี้ยค่ะพ่อมันจะมีสะพานเหมือนที่เทศบาลก็จะมาทำให้ไหม
ยัง ไม่มียังไม่มี
ยังไม่มี
แล้วสะพานที่ว่าเนี่ยมันจะเป็นตาม curve นี้ไหมคะพ่อหรือไม่มี
อ๋อ
ไม่มีไม่มี
ถ้าเป็นแถวนครพนมเขาจะทำไอ้ทางจักรยาน
ค่ะ
ก็เมื่อเขมราฐเป็นจังหวัดนั่นแหละถึงจะมี
อ๋
แต่ตอนนี้ยังไม่มี
<laughs> ไอ้
อแต่ตอนนี้ยังไม่ม
สะพาน ชมีวิว
อืม อืมตอนนี้
อืม
เลาะเลียบแม่น้ำโขง
ไม่มี
ทีนี้ตรงนี้ แปลงสองแปลงเนี่ยที่ยังว่างอยู่ถ้าสมมุติว่าตรงเนี้ยถ้าเราไปยืนอยู่จุดนั้นเราก็สามารถมองเห็นแม่น้ำโขง
สองแปลง
เห็น
ได้
เห็นค่ะนี่ไงล่ะปะ
นี่อยู่ตรงป่าเนี่ย
อ๋อป่านี้
อาจารย์เดี๋ยวพาไปเดินดูมันมีถนนอยู่เดินเข้าไปตรงนั้น
ป่าเนี่ย
ดูของแท้เลยไม่ต้องดูใน
ต้องไปดูโอเคอันนี้คือแผนที่ตามนี้ทีนี้เราไปดูของจริง
ค่ะ
ไปดู
หน้าแล้งคงจะดูง่ายกว่านี้
ค่ะหน้าแล้งดูง่ายค่ะ หน้าฝนนี่ดูยากหน่อย เพราะว่าป่ามันรก
อืม
นี่ไงคะลำห้วย
อ๋อห้วยประมาณนี้
ค่ะนี่ห้วย
แล้วพี่ถึงไหนอะคะ
อ๋อ
นี่อัน
ไปเนี่ยผมดู
ระวังเรื่อง นี่ไงลำห้วยนี่ไงไอ้ที่ถ่ายรูปที่มีต้นมะขามสูงๆน่ะตรงมุมนี้ตรงเขื่อนสุด
อ๋อ
ตรงนี้แหละค่ะสวย อันนี้ลำห้วยค่ะเขาไม่ได้ทำอะไรหรอกลำห้วย เขาก็จะปล่อยโล่งๆ
อืม
อืม
ก็คือ
แล้วที่แปลงตรงที่พี่ขายคือตรงไหน
นี่
ล็อกนี้
ตรงนี้เหรอ
แถวต้นลำไยนี่ไปทางโน้นสองงาน
ของงานยาวขึ้นไปโน่น
สองแปลงสองแปลงสี่งาน
ยาวขึ้นไป
ประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ยาวไปทางโน้นแล้วก็ยาวไปทางนั้น
อ๋อที่ติดลำห้วยลงไปตรงนั้นที่เห็นนั่นคือเป็นแม่น้ำโขง
ค่ะค่ะ ค่ะแม่น้ำโขง
ก็จะเป็นวิวแม่น้ำโขงตรงนี้ตรงนี้
อ๋อ
ตรงนี้เขา เจ้าหนึ่งเอาแล้ว
อ๋อ
ค่ะอันมันติดแปลงมันติดกับแปลงทางโน้นนิดนึง
สามแปลงที่เขาบอกว่าสาม
ค่ะค่ะ
ตัว
แปลง
สามแปลง
ที่ติดริมแม่น้ำโขงเลยคือมีคนซื้อแล้ว
ค่ะค่ะ ค่ะมีคนซื้อแล้วนี่เสาโฉนดจากนี่ไปนี่
ตรงนี้ มี หมุดอยู่ตรงนี้
ค่ะ
ไปทางนี้ใช่ไหมครับที่ชี้ไปทางนี้
ค่ะค่ะไปทางนี้ ติดลำห้วยค่ะ
ก็คือ นี่แปลงที่อ๋อยยืนนี่แหละ
ติดลำห้วย
ค่ะค่ะใช่
ที่จะขาย
ค่ะ
อ่า
คือแปลงนี้
ค่ะ
แปลงนี้ ตอนนี้ถ้ายืนอยู่ตรงนี้ มองไปก็จะเห็น
แม่น้ำโขง
แม่น้ำโขงค่ะ คือณตอนนี้จะเห็นแม่น้ำโขง
ห่างกันประมาณ 100-200 เมตร
ใช่ค่ะ
ก็เห็นวิวแม่น้ำโขงแต่อาจจะไม่ติดแม่น้ำโขงก็ดีอย่างหนึ่งคือน้ำมันไม่เซาะที่
อืมก็แล้วมันจะขึ้นมาถึงนี่ไหมคะ
<laughs> คิดในแง่ดี
ถ้าบางปีเข้ามา
เข้ามา
เพราะตรงนี้เป็นลำห้วย
แต่ว่านานๆนานๆจะมีทีหนึ่ง
ตรงนี้เป็นลำห้วยนะครับที่เห็น
ค่ะลำห้วย
แต่ว่าก็เห็นหลักหมุดนี่นะคะว่ายังไม่
ค่ะ
แม่น้ำโขงยังไม่ได้ซ้อเข้ามาถึง
ไม่ค่ะเพราะว่าไอ้ตรงนี้ก็มันเป็น เขาเรียกอะไรอะสาธารณะ
ครับ
ไม่มีใครทำอะไร
เป็นลำรางสาธารณะ
ค่ะลำรางสา
อืม สวยนะ
ก็ยังก็สวย
ก็สวยนะ ก็ดูแบบว่าตรงนี้ก็เหมือนกับเป็นเวิ้งเข้ามา
ค่ะ
ไม่มี เหมือนกับว่าก็เงียบดี
ค่ะ คือว่าถ้าปี64นี้เขื่อนตลิ่งเข้ามา เราจะให้เขาเอาต้นไม้ลงให้หมดเลย แล้วจะให้เขาแบบ
อ๋อ
จะปรับพื้นที่
ค่ะค่ะคือให้เขาเหมือนกับว่าเขาก็ต้องการที่วางหินวางอะไรเหมือนที่ผ่านมา
อืม เพื่อปรับทัศนียภาพ
ค่ะ เพราะว่าเขาต้องเวลาเขาขนหินอะไรลงมาเขาต้องหาที่วางเขาบางทีเขา
อืม ค่ะ
ครับ
ก็ไปเช่าที่เราจะไม่ให้เขาเช่า แต่ว่าเราขอให้เขาปรับพื้นที่ให้
อ๋อให้เอาต้นไม้ออกให้เรา
ค่ะ ค่ะ คือต่างคนต่างก็ได้ประโยชน์ค่ะ
ได้ประโยชน์
ที่มีอนาคต สวยงาม แล้วก็มองเห็นน้ำถ้าสำหรับใครมองที่จะหาแบบที่พักผ่อน
อืม
ค่ะค่ะใช่
หรือมีโครงการที่จะทำธุรกิจ
ทางออกทาง
หรือ
ก็วิวก็ได้
สะดวก
ก็วิวได้นะ
นะ ราคา drop ลงมาด้วย
อืม
ราคา drop ลงมาจาก ที่ติดแม่น้ำโขงด้วย แล้วก็วิวที่ไม่ได้ห่างจากแม่น้ำโขงเลยนิดเดียวเลย
ดี ถ้าเกิดว่าใครมีไอเดียก็สามารถปรับทัศนียภาพให้สวยงามได้
อืม
สวยงามค่ะ เราอาจจะเอื้อมไปตัดต้นไม้ตรงนั้นออกสักต้นหนึ่งก็จะทำให้
ค่ะ เราทำให้มอง
เขาก็ไม่ว่า
กว้างขึ้น
ค่ะไม่ว่าหรอกเพราะว่า
ว่ามันที่สาธารณะ
ไม่ว่า
มันเกิดเอง
มันเกิดเอง
ใช่ไหมคะเนี่ย
ไม่มีใครทำ
เป็นต้นตะขบต้น
ตัดได้
ค่ะต้นตะโขบต้นนั้นปอสาค่ะเขาเรียกปอสา
อ่า ครับ
เป็นไม้ป่า
ไม่ขี้เหร่ค่ะสวย สวย ราคาก็โอเค สวยสวยมาก
ฝากไว้เนาะ
ฝากไว้ค่ะเผื่อท่านใดสนใจนะคะที่ดินเป็น อันนี้ก็โฉนดที่ดินที่ปลอดภาระจำนอง
พร้อมโอน
ค่ะค่ะพร้อมโอนค่ะ
พร้อมโอนมีหลักหมุดให้เห็นกันชัดเจนใช่ไหมคะแล้วก็เป็นที่ดินที่ในปี64ก็ทัศนียภาพก็จะดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
เป็นที่ดินที่มีอนาคต
เนื้อที่ตรงนี้ที่จะขายเท่าไหร่นะครับ
ตอนนี้มีอยู่2 แปลง
ทั้งหมดเลยทั้งหมดเลยสองแปลงเนี่ยครับ
4 งาน
ก็ ต้องถามอาจารย์เพราะว่าอาจารย์เป็นคนกำหนดราคาขาย
ไม่
ไม่เนื้อที่แกบอกว่ามีอยู่
ทั้งเนื้อที่ทั้งหมดนะครับ
เนื้อที่
2แปลงแปลงละ 2 งาน
ประมาณหนึ่งไร่นะคะ
1 ไร่
หนึ่งไร่
ค่ะที่ริมตลิ่งนี่ประมาณ1ไร่เพราะว่าสองงาน
หนึ่งไร่ หนึ่งไร่
สองแปลงแปลงละสองงาน
อ่า
ยังเหลืออีกแค่1ไร่แบ่งเป็น 2แปลงแปลงละ2งานโฉนดเดียวกันไหมคะหรือว่า2โฉนด
หมดแล้วหมดเลย ครับ
สองค่ะ
สองโฉนดพร้อม
อ๋อ2 โฉนด
เป็นสองโฉนดพร้อม
โอน
เป็น2 โฉนดพร้อมโอน
โอน โฉนดละสองงาน
โฉนดละ2งานโอ้เยี่ยม
ค่ะแต่ข้างในนั้นเป็นโฉนดเดียว1ไร่
ค่ะใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นท่านใดสนใจก็ สบายใจได้ในการซื้อ
ค่ะพร้อมโอนเลยค่ะ
พร้อมโอน ฝากไว้นะคะเผื่อท่านใดสนใจ
ครับ